ครับก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ขอนำทุกๆท่านนะครับ มายังวัดจุฬามุนี เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ แล้วก็มีการตักบาตรเทโวด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการตักบาตร แต่ตอนนี้เข้าไปดูบรรยากาศด้านในก่อนนะครับ
มีกี่องค์ เดี๋ยวตามนี้แหละบาทเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกนะออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวได้ ถือขันนะ เดี๋ยวเราต้องถือขัน ไปเอาขันขันไปก่อน
ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ผู้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บางคนก็กำลังเดินทางมา บางคนก็ มีคิวที่จะไปทำงานต่อ เพราะว่าวันนี้เป็น วันทำงานนะครับ ตรงกับวันพฤหัสพอดี บางบางคนก็หยุดนะครับ บางคนก็ไม่ได้หยุด ถ้าใครที่มีธุระก็ มาถวาย ภัตตาหารนะครับ ถวายสังฆทานก่อนแล้วก็ไปทำงานก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีธุระก็ อยู่รอตักบาตร ที่วัดได้เลยนะครับ เดินออกมาด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะครับ เป็นที่จัดสำรับเวลาที่ญาติโยมมาทำบุญก็ นำอาหารมาแกะใส่ถาดนะครับ ใส่สำรับตรงนี้แล้วก็ ค่อยยกไปถวายพระอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ ส่วนด้านนอกนี่ฝนกำลังมานะครับ เช้าๆ ฝนปล่อยๆ นิดๆ สายๆ น่าจะหยุดนะ
วันนี้ก็ ครบถ้วนไตรมาส พรรษาลาพระเจ้า ออกพรรษาลาพระเจ้า เวลาเลย เพราะในผักในบาร์พิจารณาให้ คล้ายมันอยู่ที่ใจของเรา แม้แต่ใจเรามันอยู่ที่ไหน เราต้องมาหามาควานหาคำตอบ ใจ ว่าทุกข์มันเกิดที่ใจของเรา สุขมันเกิดที่ใจ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกหลังจากที่ฝนหยุดตกไปนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังดี ผู้คนก็กำลังรอที่จะตักบาตรกันนะครับ
ใส่นี่ใส่ข้าว เดี๋ยวใส่บาตรสิ เนี่ยใส่บาตรพระก่อนเออ เกลือด้วย สาธุก่อน สองมือดิแล้วก็ ย่าจับไว้ อาสาธุ